โอเคครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการเขียนโปรแกรม อ่านค่าอุณหภูมิจากเจ้า DS18B20 เรียบร้อยแล้วนะครับ มาโชว์บนหน้าจอ LCD นะครับ ต่อจากนี้ไปครับเราก็จะมานะครับเริ่มเขียนโปรแกรมเพื่อจะสร้างโปรเจกต์ตัวหนึ่งนะครับ ผมตั้งชื่อว่า เครื่องควบคุมแอร์นะครับ หน้าตาจะเป็นยังไง จะเขียนโปรแกรมยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ผมไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ Open นะครับ ชื่อไฟล์ที่ผมสร้างขึ้นมาชื่อ ds18b20 นะครับ air นี่ก็คือเป็นไฟล์ที่ผมนะครับ สร้างขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ลอง อัปโหลดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วลองมาดูว่าไอ้เครื่องนี้มันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับอัปโหลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าเป็นยังไง นี่ครับ ทบทวนกันนิดนึงก่อนนะครับ อันนี้ keypad อันนี้เซนเซอร์นะครับ วัดอุณหภูมิ อันนี้รีเลย์4 channel นะครับ ที่จะเป็นตัวควบคุม การทำงานของคอมเพรสเซอร์ของพัดลม เบา พัดลมความแรงระดับกลาง แล้วก็พัดลมความแรงระดับสูงนะครับ โดยจะมีเจ้า นะครับ LED นะครับ นี่คือ LED ของคอมเพรสเซอร์ LED ของพัดลมระดับความเร็ว เบานะครับ กลางแล้วก็สูงนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูตรงหน้าจอครับตรงหน้าจอก็จะมีบรรทัดแรกนะครับ บอกสถานะของคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็นบอกอุณหภูมิของเซนเซอร์นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็คือ 25.5 แล้วก็บอกถึง อุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับ คือ 30 องศา แล้วก็ สถานะความเร็วของพัดลมนะครับ ก็คือตอนนี้เป็น low นะครับ สังเกตว่าไฟรีเลย์ของ low นั้นติดอยู่นะครับ คราวนี้เราจะมาลองดูนะครับ คอมเพรสเซอร์จะ on ได้อย่างไรนะครับ ก็หลักการง่ายๆเลยครับ ก็คือว่า อุณหภูมิ ที่ตั้งไว้นะครับ 30 องศา ถ้ามันมากกว่าอุณหภูมิห้อง มันก็จะไม่ทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิของ ห้องนั้นมากกว่าอุณหภูมิที่เราตั้งไว้เมื่อไหร่ คอมเพรสเซอร์ก็จะต้องทำงานครับเดี๋ยวผมลองเพิ่มอุณหภูมินะครับของ เซนเซอร์เข้าไปนะครับ ตอนนี้มันก็ค่อยๆไต่ขึ้นแล้วนะครับ ค่อยๆแล้วนะครับ จาก 29 แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าตัวคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับจะเป็นยังไง แล้วก็สถานะนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ อุณหภูมิเป็นไงครับเพิ่มขึ้นไปแล้วนะครับ เกินค่าอุณหภูมิที่เราตั้งไว้แล้ว สมมติผมปล่อย ตัวเซ็นเซอร์ อุณหภูมิก็จะลดลงเห็นไหมครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์ก็ถูกตัดลงสถานะก็จะเป็น off นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการควบคุมการทำงานของแอร์ ยังไม่จบเท่านี้ครับ เราสามารถที่จะเป็นไงครับ เลือกความเร็วลมได้โดยการกดปุ่ม 1 คือ low 2 นะครับ คือ medium สังเกตไฟด้วยนะครับ กดปุ่ม 3 นะครับ ก็คือเป็น high นะครับ สามารถเลือกระดับของความแรง ของ พัดลมได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ คือสามารถตั้งค่าของ Set Temp ได้ด้วยนะครับ โดยการกดปุ่มนะครับ Star ก่อนครับ พอกดปุ่ม Star เสร็จก็จะมี นะครับ cursor กระพริบให้เราป้อนนะครับ สมมุติว่าผมป้อนที่ 28 องศานะครับ แล้วก็กดปุ่ม sharp เห็นไหมฮะ นี่ก็คือเป็นสามารถตั้งค่าอุณหภูมิได้ ผมลองดูใหม่ครับ เพิ่มอุณหภูมิให้กับเซ็นเซอร์ครับ แล้วลองดูว่าถ้าเกิดมันเกิน 28 เห็นไหมครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันเกิน 28 แล้ว แล้วผมปล่อยนะครับ อุณหภูมิก็จะลดลงนะครับ พอต่ำกว่า 28 เมื่อไหร่นะครับ คอมเพรสเซอร์ก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ยังไม่หมดแค่นั้นครับ สามารถจดจำนะครับ สถานะของพัดลมได้ และจำค่าเซตอุณหภูมิของเราได้ แม้ เครื่องจะดับไฟจะดับนะครับผมจะถอดให้ดูนะครับ ถอดไฟออก แล้วเสียบเข้าไปใหม่นะครับ แล้วลองดูนะครับว่ามันยังจำค่าที่เรานะครับ ได้ทำการเซตไว้ไหม เห็นไหมครับ ยังจำค่าที่เราตั้งไว้อยู่นะครับ ทั้ง อุณหภูมิที่เราตั้งและสถานะของพัดลมเลยนะครับ นี่ก็คือเครื่องควบคุมการทำงานของ แอร์นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู นะครับ การทำงานของโปรแกรมนี้บ้างครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็มีการนะครับ include file นะครับ one wire ที่เชื่อมต่อกับ ติดต่อกับตัว DS18B20 นะครับ แล้วก็ wire กับ liquid crystal ที่ก็คือเป็นส่วนของ LCD ที่มีรูปแบบการสื่อสารแบบ I2C นะครับรวมทั้ง keypad นะครับด้วย แล้วก็ตัวนี้ครับที่เพิ่มขึ้นมาคือ E square PROM เป็นหน่วยความจำภายในของตัว Arduino นั่นเองหรือตัวชิป AVR นั่นเองนะครับ นี่คือส่วนที่ทำให้เราสามารถจดจำหรือตั้งค่าได้นั่นเองนะครับ จากนั้นเป็นการตั้งชื่อครับ port compressor อยู่ที่ A0 นะครับ fan low อยู่ที่ A1 แล้วก็ fan medium fan high อยู่ที่ A2 แล้วก็ A3 นะครับ แล้วก็ buzzer อยู่ที่ หมายเลข 11 นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ตัวแปรที่เราประกาศขึ้นมานะครับ คือ set temp เราเริ่มต้นไว้ที่ 30 นะครับ แล้วก็ตัวแปร speed ซึ่งจริงๆ set temp เนี่ย ถ้าเรามีการป้อนค่าแล้วนะครับ มันจะจำค่านั้นไว้นะครับ มันก็จะไม่ใช่ 30 แต่ตอนเริ่มต้นที่เราโปรแกรมเข้าไปใหม่เนี่ย ค่าที่มัน default ไว้ก็คือ 30 นั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้เป็นเรื่องของการ keypad นะครับ อันนี้ผมคงไม่ไปยุ่งแล้วนะครับ เพราะว่าเคยอธิบายในคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ LCD นะครับ 20คูณ4บรรทัดนะครับ แล้วก็นี่คือการกำหนดของไอตัว 1Y ที่เชื่อมต่อกับ DS18B20 นะครับ ในส่วนของ Setup ครับ อันนี้ก็เป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นของตัว LCD นะครับ แล้วก็ให้โชว์ข้อความทั้ง 4 บรรทัด ดังนี้นะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ แล้วก็กำหนดให้ buzzer ครับเป็น output แล้วก็เป็นแบบ 1 นะครับ เพื่อจะได้ไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็กำหนดให้ทั้ง 4 พอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น compressor fan low fan medium fan high เป็น output หมดเลย นะครับ แล้วก็ให้สถานะเป็น 1 หมด ก็คือให้รีเลย์ทุกตัว off หมดนั่นเอง ถัดมานะครับก็เป็นส่วนของการอ่านค่า ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คืออ่านจาก e square pom ก็คือใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า e square pom read นะครับ read ณตำแหน่งที่ 0 ครับ อ่านมาเสร็จนะครับ ก็มาเก็บไว้ใน set temp นะครับพออ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบกันนิดนึงว่า เอ๊ set temp ที่เราอ่านมาเนี่ยมันเกิน 100 หรือเปล่า ถ้ามันเกิน 100 เนี่ยเราก็ให้มันเป็น 30 เลยนะครับ กรณีนี้เกิดขึ้นกรณีที่ว่ามีการ burn เข้าไปใหม่นะครับ lcd set cursor อ่ะ อันนี้ก็คือให้อยู่ไปที่คอลัมน์ที่ 15 บรรทัดที่ 3 แล้วก็ให้ทำการโชว์ค่า set temp นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการอ่านสถานะของความเร็วลมนะครับ คือ speed นั่นเอง ก็อยู่ที่ address ที่ 1 นะครับ มาเก็บไว้ที่ตัวแปร speed นะครับ แล้วก็ทำการเช็คครับว่า speed คือหมายเลข 1 2 3 หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็น 1 2 3 ก็คือ low medium high นั่นเองนะครับ ก็ไปกำหนดให้ รีเลย์นะครับ ทำงาน เพราะว่ารีเลย์ทำงานที่ logic 0นั่นเองนะครับ ถ้าในกรณีที่ speed เป็น 1 เนาะ ก็ให้ นะครับ fan low เป็น 0 ก็คือให้ทำงานนั่นเองนะครับพร้อมกับโชว์ข้อความในบรรทัดที่ 4 นะครับว่าสถานะของพัดลมนั้นคือเป็น low นั่นเองนะครับส่วน ของ medium และก็ high ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ speed นะครับ ที่อ่านค่ามาได้เนี่ยไม่อยู่ในเงื่อนไข 1 2 3 นะครับก็กำหนดให้เป็น low เลยครับให้ low ทำงานนะครับแล้วก็โชว์ข้อความว่าสถานะของแฟนเป็น low นั่นเองนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูในส่วนของโปรแกรมหลักบ้างครับที่ loop บ้างนะครับ ผมก็ประกาศตัวแปร 2 ตัวนะครับคือ key ก็คือรับค่าการกดปุ่ม temp c คืออุณหภูมิของห้องนั่นเองนะครับเป็นตัวแปรแบบ ทศนิยม อันนี้เรามาดูตรงโปรแกรมกันครับ อันดับแรกเลยนะครับwhile นะครับ while loop นะครับนี่คือปีกกาของมันนะครับ เช็คก่อนว่า key เนี่ยเท่ากับ ไม่กดปุ่มหรือเปล่า ถ้าไม่มีการกดปุ่ม นะครับก็ให้ทำในปีกกาของมันเราลองมาดูครับว่า ในกรณีที่มันยังไม่ได้กดปุ่มมันทำอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยก็คือมันก็ไปอ่านค่า อุณหภูมิจากเจ้า DS18B20 มา แล้วก็มาเก็บไว้ใน temp c นะครับจากนั้นก็มาโชว์ครับบรรทัดที่ 10 คอลัมน์ที่ 15 นะครับบรรทัดที่ 2 นั่นเองนะครับก็คือตำแหน่งตรงนี้นี่เองนะครับตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นครับก็ทำการเปรียบเทียบครับว่า temp c ที่เราอ่านมาได้นั้นมากกว่า set temp หรือเปล่า ถ้ามากกว่านั่นหมายความว่าไงครับ เราก็ต้องให้คอมเพรสเซอร์ได้ไหมฮะ on เลยครับมันก็จะสั่งให้คอมเพรสเซอร์เป็นฮะเป็น low ก็คือให้ relay on นั่นเองนะครับ แล้วก็โชว์ข้อความสถานะนะครับ ของคอมเพรสเซอร์ที่บรรทัดที่ 1 ว่า on นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มากกว่านะครับมันเท่ากับหรือน้อยกว่านั่นแสดงว่า คอมเพรสเซอร์จะต้องเป็นไงครับ off นั่นเองนะครับก็จะทำเงื่อนไขหลัง else นะครับและพร้อมกับโชว์สถานะของคอมเพรสเซอร์ว่า off นั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็มาทำการตรวจสอบครับการกดปุ่มว่าเรามีการกดปุ่มอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็สุดท้ายก็วนกลับไปเช็ค ตัวแปร key ว่ามีการกดปุ่มหรือไม่นะครับ ถ้ายังไม่มีการกดปุ่มก็เข้ามาทำเงื่อนไขของ while นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเรามีการกดปุ่มนะครับ key ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับปุ่มที่เรากดจะทำให้เงื่อนไขตรงนี้เป็นเท็จ พอเงื่อนไขตรงนี้เป็นเท็จก็จะทำหลังปีกานะครับ พอทำหลังปีกาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างครับก็คือให้มีเสียงดังปี๊ดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ทำการตรวจสอบ key นะครับว่าเป็น star ใช่หรือไม่ ถ้าเป็น star นะ ก็ ทำการเริ่มการตั้งค่าอุณหภูมิใหม่นั่นเองนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับเราก็ให้ cursor ไปอยู่ที่บรรทัดที่ 15 คอลัมน์ที่ 3 นะครับก็คือตรงนี้นี่เองนะครับตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ นะครับให้ตัว cursor มันกระพริบขึ้นมา แล้วก็ไปเรียกฟังก์ชัน getNum นะครับgetNum มีการใช้อีกแล้วนะครับ คือรับมาแค่ 2 ค่า 2 หลักเท่านั้นนะครับ ค่าที่เราป้อนจะอยู่ที่คอลัมน์ที่ 15 บรรทัดที่ 3 นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้เป็น 2 นะครับขอโทษที หลังจากนั้นเป็นไงครับ พอป้อนค่าเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม sharp เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าที่เราป้อนจะเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า set temp ครับ หลังจากนั้นก็เอาค่า set temp ครับ เขียนลงไปใน e square prom ณ address ที่ 0 นั่นเอง เวลาตอนที่เราเปิดเครื่อง เราก็จะไปอ่านที่ address 0 นี่แหละครับ จากนั้นก็ให้ cursor นะครับ จุดกระพริบนั่นเอง โอเค ถ้าคีย์ที่เรากดนะครับ ไม่ใช่ปุ่ม star แต่ถ้าเกิดเป็นปุ่ม 1 นะครับ ปุ่ม 2 หรือปุ่ม 3 นะครับ ก็จะเป็นการควบคุมอะไรครับ ความเร็วของพัดลมนั่นเองนะครับ เราก็จะเริ่มตรงนี้ครับ เขียนค่านะครับ สถานะของความเร็วลม ลงไปใน e square prom ที่ address ที่ 1 นะครับ โดยค่าที่ใส่เข้าไปก็คือปุ่มที่เรากดนั่นเองก็คือ 1 นะครับ แล้วก็กำหนดให้พัดลมทุกตัวนะครับ off หมดยกเว้นพัดลมของตัว low นั่นเองนะครับ แล้วก็โชว์สถานะบนหน้าจอ LCD ของแฟนว่าเป็น low นะครับ ส่วนถ้าเรากดปุ่มหมายเลข2ก็เขียนสถานะพัดลมวางลงไปใน e square prom แล้วก็ให้ทุกตัวเป็นไง off หมดยกเว้นแฟน low นะครับที่ให้มันทำงานนะครับ แล้วก็โชว์สถานะบนหน้าจอ LCD ของพัดลมนั่นเอง ส่วน 3 ก็เช่นเดียวกันครับ ก็เขียนลงไปใน e square prom นะครับ สถานะ แล้วก็ให้ทุกตัว off นอกจากแฟน high เท่านั้นที่ทำงาน แล้วก็ให้ LCD โชว์สถานะของแฟนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการทำงานทั้งหมดของโปรแกรมเครื่องควบคุมแอร์ครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ แล้วลองทดลองดูนะครับ ผลที่ได้เป็นยังไงก็มาบอกมาพูดมาคุยกันก็แล้วกันนะครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมอ่านค่าอุณหภูมิจากตัว DS18B20 นะครับ มาแสดงบนหน้าจอ LCD แล้วก็ในคลิปนี้เรายังได้มีโอกาสสร้างนะครับโปรเจกต์เล็กๆ ชิ้นหนึ่ง คือเครื่องควบคุมเครื่องปรับอากาศหรือ Air Condition นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเล็กๆนะครับในการที่จะต่อยอดนะครับหรือเป็นตัวอย่างหรือเป็นเทคนิคการเขียนโปรแกรมให้เรานะครับสามารถที่จะสรรสร้างโปรเจกต์ในรูปแบบต่างๆมากมายนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางหนึ่งครับ สำหรับเราทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับวันนี้ครับเราก็คงจะต้องจบไปเพียงเท่านี้ถ้าใครนะครับชอบก็อย่าลืมครับกดติดตามใต้ คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้ว โอกาสหน้าคงมาได้พบกันใหม่นะครับแล้วมาลองดูนะครับว่าคลิปหน้านั้นเราจะเขียนโปรแกรมติดต่อกับอุปกรณ์ตัวไหนหรือสร้างโปรเจกต์อะไรกันนะครับหรือใครที่สนใจนะครับอยากจะให้เรานะครับสร้างโปรเจกต์สักชิ้นหนึ่งนะครับขึ้นมาก็แนะนำ เสนอได้ครับแต่ก็อย่าให้มันยากเกินนะครับเอาที่มันไม่ถึงกับยากแล้วก็ไม่ถึงกับง่ายเกินนะครับมือใหม่จะได้เรียนรู้ได้ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้คงจบเพียงเท่านี้ครับจาก Arduino